ในเกมการ์ดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะมีการ์ดบางใบเนี่ยที่แข็งแกร่งกว่าการ์ดบางใบไปนะครับผมซึ่งในเกมการ์ดอย่าง Shadowverse World Beyond เนี่ยก็ไม่ต่างกันนั่นเองนะครับผมและแน่นอนเกมการ์ดส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการแบ่งแยก Rarity ของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Legendary Normal หรือว่าจะเป็น Rare นั่นเองนะครับผมใน Shadowverse World Beyond นะครับผมการ์ด Rare หรือการ์ด Normal บางใบนะครับก็เก่งกว่า Legendary ได้นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนะครับตัว Top สิบ การ์ดที่มาจากเซตการ์ดนะครับผม Legends Rise นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเป็นการ์ดเซตแรกจากตัวของ Shadowverse World Beyond นะครับเกิดกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ดีกว่า นั่นก็คือตัวของฟิลดาวนะครับผม ตัวของเขาจะมีคอสสองนะครับ แล้วก็ตี สอง เลือดสองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะตัวคอนนี้นะครับ แต่ความสามารถของเขาก็คือเมื่อ Evo แล้วเนี่ย จะสามารถเลือก follower ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม แล้วก็ทำลายทิ้งซะ ซึ่งประโยชน์ของมันนะครับก็มีอยู่มากนะครับ แล้วด้วยความเป็น Class Nature ด้วยนั่นเอง สามารถใส่ใน deck ไหนก็ได้นะครับทำให้ตัวของฟีดาเนี่ยก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ถูกเลือกนะครับ เอาไปไว้ในหลาย ๆ deck นั่นเองนะครับผม ด้วยความสามารถในการกำจัด follower สอง ตัวนะครับ ในการเล่นในตอนต้นเกมนั่นเองนะครับผมก็คือ Evo ยิง หนึ่ง แล้วก็ตี หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งในตัวที่ถูกเลือกออกมาบ่อยที่สุดนะครับผม แต่ว่าความสามารถของเขาก็มีเท่านี้แหละนะ เขาจึงอยู่เพียงแค่อันดับ สิบ ในตอนนี้นั่นเอง อันดับที่ เก้า ได้แก่ตัวของ Killer Rhinoceros นั่นเองนะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับในตัวของ Forest Craft นะตอนนี้ก็คือเราไม่ทราบนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะสามารถเอาชนะเราได้ที่คอร์สเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งเหตุผลก็มาจากตัวของแมงสาบหรือแมงกะโจที่เขาชอบเรียกกันเนี่ยก็คือมันสามารถตีโดยตรงได้ แล้วก็เก่งขึ้นตามจำนวน combo ที่ใช้ไปใน turn นี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวของ Rhinoceros เนี่ยตีประมาณสัก แปด หรือ สิบ เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับผม ยังมีตัวของ Met Super Evo นะครับหรือ Evo เนี่ยที่สามารถเพิ่มพลังได้อีกนะครับในการโจมตีด้วยนะครับทำให้ตัวของแมงกระจัวเนี่ยมันเป็นหนึ่งในการ์ดปิดเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตัวของมันเนี่ยมันก็ต้องใช้การ์ดใบอื่นในการ combo เยอะมากมายนะครับทำให้อันดับของเขาอยู่ที่อันดับ เก้า นั่นเอง อันดับที่ แปด นะครับได้แก่ตัวของ Aluette Doomright Ward นั่นเองนะครับผม ตัวของ Aluette นะครับก็จะมีความสามารถนะครับ Fanfare เมื่อลงมาจะได้เกียร์ Ambition กับเกียร์ของ Remembrance นะครับอย่างละหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตัวของเขาก็ก็จะมีความสามารถนะครับเมื่อ Evo นะครับเลือก Artifact Follower บนมือนะครับที่มีคอร์สห้าต่ำกว่าก็คือเรียก Omega ไม่ได้นะ แต่เรียกที่เหลือได้หมดเลยนะครับผมลงมาแล้วก็ตัวของพวกมันนั้นเป็นตัวจริงด้วยนะครับ ก็คือเป็น follower บนบอร์ดนั่นเอง Copy ลงมาเลยนะครับผม ซึ่งในสถานการณ์นี้เราสามารถ craft แล้วก็เลือกตัวของ Artifact ได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นฟื้นเลือดยิงบอร์ด อ สามนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ ยิงใส่หน้าโดยตรงอย่างตัวของเบต้านะครับก็สามารถทำได้นั่นเอง หรือถ้าจำเป็นจริงๆ เรียก Strike นะครับลงมาตี damage ห้า ใส่ follower ฝั่งตรงข้ามก็ยังได้นะครับทำให้ตัวของ a l u e เนี่ยเป็นตัวที่พลิกแพลงได้หลายสถานการณ์มากๆเลยนั่นเองนะครับผม อันดับที่ เจ็ด ได้แก่ตัวของ Amelia Last Steel Paladin นั่นเองนะครับ cost แปดตี หกหก นะครับ แต่ว่าตอนลง Fanfare นะครับ summon Steel Crown Knight ออกมา สี่ ตัวนะครับ แล้วทุก unit ที่ลงมาหลังจาก Amelia อยู่บนบอร์ดเนี่ย จะได้ Rush แล้วก็ Ward ด้วยนะครับ ไม่พอจะบวก Attack หนึ่งด้วยนั่นเอง หมายความว่าตัวของ Steel Crown Knight เนี่ยจะออกมาแล้วตี สาม สอง ทุกคน มี Rush มี Ward ทุกคนนั่นเองนะครับผม ใน turn cost แปดนะครับ ลองคิดดูว่า late game แล้วเรา spend เม็ด super evo ไปแล้วนะครับ แล้วก็โดน Swordcraft เนี่ยลงอเมเลียลงมานะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Silhouette Knight เนี่ยตี สามสาม จิ้มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายนะครับผม เพราะว่าจำนวนของ Silhouette Crown เนี่ยที่ลงมานะครับมันมี สี่ ตัวนะครับ แล้ว สี่ ตัวนี้ก็จะจิ้มได้ทุกตัวนะครับ จิ้มไปตัวของ follower เราตายหมดนะครับอเมเลียอยู่บนบอร์ด แล้วยังมีอาจจะมีนะ อาจจะมีวอร์ดเหลือบนบอร์ดด้วยนะครับทำให้อเมเลียเนี่ยก็เป็นตัวของการ์ดที่อันตรายมากๆที่จะปล่อยเอาไว้นะครับผมจำเป็นต้องคายได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เก่งมากใน Swordcraft นะครับ เพราะใน late game Swordcraft นะครับไม่ใช่ deck ต้นเกมแต่อย่างใดนะ Swordcraft เป็น deck mid range นะครับผมซึ่งการเล่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อเมเลียเนี่ยก็สามารถเล่นใน turn ที่บอร์ดโล่งได้ หรือเล่นใน turn ที่ต้องการเคลียร์ Legendary ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับผมทำให้ตัวของอเมเลียเนี่ยก็สามารถพลิกแพลงตามสถานการณ์ได้ด้วย เป็นทั้งผู้นำและเป็นผู้แก้สถานการณ์ได้นั่นเองของซอสเมื่อพูดถึงพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะครับ อีกหนึ่ง archetype ที่ไม่สนใจสถานการณ์เลย นั่นก็คือตัวของ Dragon Face นั่นเอง ซึ่งตัวของ Forte เนี่ยก็เหมือนเป็นใบปะหน้าเป็นใบโปรโมทของ deck นี้นั่นเองนะครับผม ตัวของ Forte เนี่ยก็จะมีความสามารถ Storm แล้วก็ Intimidate นั่นเองนะครับผม Intimidate ทำให้ Follower ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถโจมตีเราได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย cost หกอย่าง Forte เนี่ยลงมานะครับ Evo และตีเจ็ด damage ใส่หน้าโดยตรงได้เนี่ย ก็เรียกว่าปิดเกมได้เลยนะครับ เพราะ deck นี้มันเร็วมากๆนั่นเอง ซึ่งตัวของน้องเนี่ยก็จะมีมิติเดียวนะครับ แต่ว่าจะพูดไปถึงตามหลักการแล้วเนี่ย นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ใบในเกมนี้นะครับ ที่เล่นได้โดยที่ไม่สนใจฝ่ายตรงข้ามเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์การเล่นนะครับ เราจะเป็นคนขับรถตลอดเวลา ฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นตำรวจจราจรมาห้ามเราตลอดเวลาเหมือนกันนะครับทำให้ฟอร์เต้นี่ครับมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง เป็นใบปิดและเป็นใบปัดหน้าของ deck นี้นั่นเอง อันดับที่ ห้า นะครับ ผมต้องยกให้กับตัวของ Sivia Garden Executioner นั่นเอง ซีเวียก็จะมีความสามารถนะครับ Fanfare เมื่อลงมานะครับ เลือกได้หนึ่งใน สอง อย่างนั่นเอง นั่นก็คือจะจั่วการ์ดสองใบ หรือจะฟื้นเลือดสี่นั่นเอง ทั้ง สอง อย่างนี้เก่งทั้งคู่นะครับ การที่จั่วการ์ดสองใบทำให้ Photocraft เนี่ยสามารถจั่วหาการ์ดเล่นได้ใน turn ถัดไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็การฟื้นเลือดสี่เนี่ยก็สามารถที่จะ cancel แผนในการเล่นของพวก deck aggro ได้นั่นเองนะครับผม ไม่พอนะครับ เมื่อลงมาแล้วเนี่ยสามารถ evo นะครับเพื่อชี้หนึ่ง follower ฝั่งตรงข้ามนะครับทำลายทิ้งได้ ถ้าหาก Super Evo ชี้ สอง ไปเลยนั่นเองนะครับผมซีเวียมีค่า cost หกนะครับทำให้ลงมาใน turn ที่พลิกแพลงจะเป็นจะตายได้นะครับ อย่างเช่นตัวของ Forte หรือว่าตัวของ Deck Swordcraft เนี่ยเอ่อ unit ที่ลงมาหรือ follower ที่ลงมาเนี่ยใน turn ก่อนหน้านี้เนี่ย cost ห้า cost สี่นะครับก็จะโดนซีเวียเก็บซะหมดเลย แล้วก็ฟื้นเลือดได้ด้วยนะครับทำให้แผนในการ เล่นนะ aggro ของแต่ละ deck นะครับหายไปนั่นเอง แล้วก็ใน Mirror Match หรือว่าในตัวของ deck ต่างๆ ที่เก่งตอนนี้อย่างเช่น Runecraft หรือว่าตัวของ Photocraft นะครับก็จะเจอตัวของซีเวียเนี่ยจั่วการ์ดหาของแก้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะฆ่า follower ของเราไปใน turn ถัดมาด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของซีเวียเนี่ยเมื่อ Evo แล้วก็มี damage อยู่ที่ เจ็ด นะครับ ก็น่ากลัวเช่นเดียวกันนั่นเองทำให้เป็นการ์ดที่ครบเครื่องมากนะครับ ในระดับที่เก่งสมกับความเป็นโกมากๆ นั่นเองอันดับที่ สี่ นะครับ ผมยกให้แก่ตัวของจีโน่เลวิสอเล็กซานเดอร์นั่นเองนะครับผมถ้าหากนึกถึงรถถังที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจะต้านทานได้นะครับ ลองนึกถึงจีโน่ดูนะครับจีโน่นะครับลงมานะครับเขาจะมี Rush แล้วเขาสามารถตีได้ สอง ครั้งต่อ turn นะครับผม แล้วก็เมื่อ strike หรือเมื่อโจมตีเนี่ย ก็จะทำการ gain barrier ออกมานะครับ แล้วก็จะ summon Knight หนึ่งตัวด้วยนั่นเองนะครับทำให้จีโน่เนี่ยที่ตี เจ็ด นะครับ สามารถตีได้ สอง follower แล้วก็ทุกครั้งที่ตีเนี่ยจะได้ barrier ด้วยทำให้จีโน่ไม่เจ็บนะครับผม แล้วก็สามารถตีแลกไปได้นะครับจีโน่นะครับคือ Golden หนึ่งตัวนะครับ Golden Rare หนึ่งตัวนะครับ ที่โจมตี Legendary ทิ้งได้โดยไม่สนใจเลยว่าตัวเองจะตายไหมนั่นเองนะครับผม แล้วจีโน่เองถ้าหากว่ามีชีวิตรอดใน turn ถัดมาได้นะครับ เขาคือ game closer ตัวหนึ่ง เพราะว่าในการตี สอง ครั้งเนี่ยไม่ได้บอกว่าตี follower สอง ครั้งนะครับ สามารถตีหน้าโดยตรง สอง ครั้งก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวจีโน่เองตี สิบสี่ โดยตัวเองแล้ว แต่ถ้า Super Evo ก็จะตี สิบ สิบ นั่นเองเป็น ยี่สิบ นะครับผม น่ากลัวสุดๆเลยฮะ อันดับที่ สาม ก็จะได้แก่ตัวของ Anne and Greer นั่นเองนะครับผม Anne and Greer เนี่ยคือการ์ดที่ตอบโจทย์ปัญหาทุกอย่างของ Runecraft นั่นเอง นั่นก็คือตัว Early Game ของ Runecraft เนี่ยไม่ค่อยจะมี follower หรือว่าไม่ค่อยสามารถจะเคลียร์ unit บนบอร์ดได้นะครับทำให้เป็นเป้าของพวก aggro อย่างเต็มที่เลยนั่นเอง ใน turn cost ห้านะก็จะลงมา summon ตัว Anne Summoning นะครับ ซึ่งมีวอร์ดห้าห้า นั่นเอง แล้วก็ spell boost มือ สาม รอบนะครับ แล้วเมื่อ Evo ยิง follower บนบอร์ดอีก สาม damage นะครับ แล้วตัวแอนเกรียเนี่ยก็จะตีได้ หกหก ในขณะที่วอร์ดมี rush ด้วยนะครับ ตี ห้าห้า ทำให้แอนเกรียสามารถเคลียร์ได้นะครับสาม follower เลยใน turn ที่ลงมาแล้ว Evo นั่นเองนะครับผม แล้วยังมี spell boost สามด้วยนะ อย่าลืมนะ เขาทำทุกอย่างเลยครับนะแอนเกรียนี่คือทำได้ทุกอย่างที่ Runecraft ต้องการนั่นเอง ใน late game ด้วยความ cost ห้านะครับ ลงมาก็สามารถจะ spell boost มือ สาม ได้ แล้วก็มีวอร์ดได้นั่นเองนะครับทำให้ครบเครื่องไปอีกต้นเกมกลางเกม late game สามารถใช้ได้หมดเลยนั่นเอง จนตัวของ Runecraft นะครับ ทุกคนที่เล่นทีหลังนะครับ จะไม่ยอมใช้ Extra พี พี เด็ดขาด จะใช้กับ แอนเกรใน turn ที่ Evo ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เอาแค่ stat ของ แอนเกรนะครับ สี่สี่ นะครับผม Evo แล้วเป็น หกหก นั่นเอง หกหก แบบมีวอร์ดป้องกันตัวให้นะครับ แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วครับ แค่นี้คือฝ่ายตรงข้ามต้อง spend เม็ด Evo เพื่อมาจัดการแอนเกรียนั่นเองนะครับผม ซึ่งนั่นก็โกงมากแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้อง spend resource เพื่อมากำจัดแอนเกรียให้ได้ ไม่งั้นโดนหก damage ใส่หน้านะครับ น่ากลัวมากๆอันที่สองผมยกให้กับตัวของคุองเลย เมื่อ Fanfare หรือลงมานะครับ จะเรียก สาม ชินิกามิได้แก่ตัวของเซเลเทียนมีวอร์ดนะครับ สี่ห้า ตัวของเดมอนิกชินิกามินะครับ มี rush สามสาม นั่นเองเปเปอร์ชินิกามินะครับ มี rush ตีสองหนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งทุกตัวนะครับจะมี last word นะครับ เมื่อตายก็จะ spell boost มือด้วยนั่นเอง โดยเซเลเทียนจะ boost สามรอบนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี enchant นะครับ ถ้าลงคุองแบบ cost สิบนะครับ จะทำลายชินิกามิทั้งหมดของตัวเอง แล้วเรียก Noble ชินิกามิออกมา ซึ่งตัวของมันเนี่ยก็จะมีออร่าแล้วก็วอร์ดด้วยนั่นเองนะครับผม Super Evo แล้วจะเลือกตัวของชินิกามิหนึ่งตัวนะครับให้มี Storm อ่าตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากนั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับเพื่อป้องกันตัวนะครับ ในการเคลียร์ตัวของ follower หลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวของคู่องค์เนี่ยลงมาจะมี unit ที่สามารถโจมตีได้เนี่ยหลังจาก Super Evo เนี่ยได้มากสุดถึง สี่ ตัวเลยนะครับ ในการลงแล้วมาคอร์สเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ follower แต่ละตัวของคู่องค์เนี่ย บนบอร์ดเนี่ยรวม damage กันแล้วก็ถือว่าเยอะมากทำให้น่ากลัวมากนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะมีตัวของวอร์ดที่สามารถตีโดยตรงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวของคู่องค์แจก Storm ให้นั่นเองทำให้ได้สี่ damage แล้วก็คู่องค์ตีแลกหนึ่ง follower ไปก็จะได้อีกหนึ่ง damage เป็นห้า damage นั่นเองนะครับผม ตัวของคู่องค์เนี่ยยังมีท่าปิดนะครับในเป็น enchant สิบนะครับในตัวของ Runecraft เนี่ยก็จะคู่กับ Dimension Climb นั่นเองทำให้ตัวของ พี พี เนี่ยกลับมา reset อีกรอบนึง แล้วถ้าหากเรามีตัวของคู่องค์ไปที่สองเนี่ยก็ทำให้ตัวของ Noble Shinigami ออกมา มีค่าพลังสูงมากๆนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นท่า โอ ที เค ได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผมต้องยกให้กับตัวของ Orchid New Found Heart นั่นเอง Orchid นะครับมีความสามารถเมื่ออยู่บนสนามนะครับ Puppeteer ทั้งหมดนะครับที่ลงมาจะได้ Storm แล้วก็ Bane นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี Fanfare เมื่อลงมาจะ summon รอยรอยจะเป็นตัว Puppeteer หนึ่ง แล้วก็ หก เลือดนั่นเอง มีวอร์ดนั่นเองนะครับผม แน่นอนเนื่องจากเป็น Puppeteer ก็จะมี Storm แล้วก็ Bane ติดตัวมาด้วยนะครับ Super Evo แล้วนะครับ ตัวของ Orchid ก็จะ summon Enchant Puppet มา สอง ตัวนั่นเองนะครับผมทำให้ Orchid เนี่ยตี แปด นะฮะ แล้วก็ตัวของรอยมี Storm อยู่แล้ว ตี หนึ่ง เลือด หก นะครับ มีวอร์ดด้วย แล้วก็ตัวของ Enchant Puppeteer เนี่ยก็จะมีตัวของ ตี สาม สาม อยู่แล้วอ่าทำให้ตัวของ Orchid เนี่ยเป็น Legendary ที่สามารถทำ damage ด้วยตนเองเลย ได้ แปด damage นะครับ ตีแรกไป หนึ่ง แล้วก็ตีหน้าอีก เจ็ด นะครับผมรวมกันแล้วอ่าแปด damage ใส่เลือดนี่คือเก่งมากๆนะครับ รวมถึงใน turn ขารับเนี่ยก็จะมีรอยอยู่บนบอร์ดด้วยนะครับ เพื่อเป็นโล่ป้องกันให้เรา เพราะว่าตัวของ deck ที่เก่งในณตอนนี้นะครับ ก็คือตัวของเอ่อโฟโตคราฟอันเองโฟโตคราฟเจอกันเองเนี่ยมีรอยอยู่บนบอร์ดนะครับ เลือด หกทำให้ตัวของ Masterpiece Omega เนี่ยไม่สามารถลงมาแล้วตัดวอร์ดได้ทำให้ตัวของเขาเนี่ยยังตีโดยตรงไม่ได้นะครับ ก็ตัดเกมในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ตัวของคลาสอื่นๆ อย่างเช่นตัวของซอสคราฟนะครับที่เก่งในตอนนี้นะ ก็ไม่สามารถรับมือตัวรอยได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ารอยเนี่ยมีเลือด หก เราก็ต้อง spend เม็ด Evo เพื่อแก้ไขรอยนะครับ หรือไม่เราก็ต้องเอาตัวของ follower เราหลายตัวเนี่ยมา trade แลกกับรอยนะครับ เพราะว่ารอยเลือด หก เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวของออคิดเองเนี่ยเก่งทั้งใน turn ที่แบบว่าไม่ได้ set up มาอย่างเช่นบนมือไม่มี Puppet นะครับ หรือว่าในมือเนี่ยมี Puppet ก็ยิ่งเก่งขึ้นมาอีก เพราะว่าทุกๆตัวที่ลงมา Puppet นะครับ มันมีตัวของ Rush อยู่แล้ว แต่ว่าตัวของออคิดเนี่ยอัปเกรดให้เป็น Storm เลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็การตีแรกทุกตัวก็จะมี Bane นั่นเองทำให้ออคิดเนี่ยเก่งมากใน turn โจมตี turn ป้องกันตัวเคลียร์บอร์ดก็ทำได้ turn ขารับอย่างตัวของรอยก็ยืนตัวใหญ่ๆนะครับผมน่ากลัวมากๆนั่นเอง แล้วก็โดยรวมแล้วที่พูดมานะครับ เหตุผลหลักๆก็คือตัวของออคิดนั้นเก่งโดยตัวมันเองครับ ไม่จำเป็นต้องคู่กับการ์ดใบอื่นเลยนั่นเอง และนั่นก็คือ top สิบ ของผมนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร คิดว่าผมตกพลาดอะไรไปนะครับสามารถบอกใน comment section ได้นั่นเองนะครับผม นี่คือเสน่ห์ของเกมการ์ดครับผมการ์ดหลาย ๆ ใบก็ทำหน้าที่ของมันไม่เหมือนกัน มี archetype ที่มีจุดเด่นไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับย่อมตามมาด้วยการ์ดที่แข็งแกร่งแล้วก็อ่อนแอไม่เท่ากันนะครับเป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งในชุดนี้นะครับ Legend of Rise นะครับก็เป็นชุดแรกของเกมนี้นะครับผม ซึ่งโดยรวมผมมองว่า balance ของแต่ละคลาสเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมีบางคลาสที่ pool การ์ดยังน้อยไปก็เล่นได้ไม่เท่าที่ควรนะครับผม ก็อาจจะต้องรอชุดถัดไปนะครับ ซึ่งจะมาในกลางเดือนหน้านั่นเองนะครับผม โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็มีความเห็นเรื่อง top สิบ ยังไงก็สามารถบอกกันได้ใน description นะครับผม โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมทุกคน